โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับลบสองร้อย ไอ คิว เช่นเดิมนะครับมาที่เกมเดิมเกมดีเพิ่มเติมคือ หมื่นหกพัน นะครับวันนี้นะ <laughs> ก็โอเคนะครับผู้ชมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้ออย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมผมใหม่นะครับ อ่าอย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดีกว่า วันนี้เราจะมาหวดมันแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าป่ะครับ แต่ถ้าโอเคก็ถือว่าโอเคนะผู้ชมนะแต่ถ้าไม่โอเคเลยก็ไม่โอเคนะครับ <laughs> เป็นไปอะไรไม่ได้นะนอกจากคำว่าเกลือนะสำหรับสล็อตนะ ผมจะผมจะซื้อพันห้าเลยรอบเนี้ย ผมจะเล่นเต็มที่ก็คือหกพันนะผู้ชมนะถ้าหกพันไม่ได้ก็คือต้องเราต้องหยุดแล้วนะ ถือว่าเราไปต่อไม่ไหวนะครับ เราก็ต้องยอมแพ้ เขาในวันนี้นะถ้าเกิดเราสู้เขาไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมอ่ะ ไปเริ่มเลยเด้อพี่น้อง ตกดำครับ ไม้แรกโอ้โห ไม้แรกก็ลางไม่ดีแล้วนะวัยรุ่น ผมชื่อจริงๆครับกับลบสองร้อย คิว เอ้าค้อนมาซะงั้นไม่มีตัวเอามีตัวเชื่อมนี่หว่า แล้วก็ไหลต่อนะฮะ จะขยับไปอีกแล้วก็ชนไปอีกอะ โป๊ะเก้าอีกครับแล้วก็ขยับต่ออีกนะผู้ชมนะแล้วก็แตกต่ออีกอะ นี่ไม่ดีมันมันคือวิถี วิถีของค้อนนะฮะมันจะทำอย่างนี้อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอ ไม่ได้อยู่นะ ได้อยู่นะไหลนอกได้อยู่นะ ไป ลองอีกรอบครับผู้ชม ผมว่ารอบนี้ต้องได้ขออะไรอย่าตกดำเลยลูกพ่อ มาสิลูกพ่อถ้าเกิด หมดหกพันก็คือพ่อถอยแล้วนะลูก โอ้โห เจ็บจี๊ดครับเบาครับลดเบ็ดครับผู้ชม ยังไงก็ต้องหมุนเอ้ยได้สี่รอบโอเครอบนี้จะง่ายอยู่แต่โอ้ย กดรอบเดียวเลยยี่สิบสองรอบเลยผู้ชม มับยังไงก็ได้ยี่สิบสองรอบไม่ได้กูเลิกทำคลิปเกี่ยวกับคลิปนี้อีกเลย What What the fuck กูสตัน คุณผู้ชมผมสตันฮะ กูสตันเลย โอ้โห สตันเลยไป ไอ้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้วอ่ะผู้ชม คือแม่งเกินน่ะ เอ้ย โอ้โหหกพันกูไม่ได้เล่นสักรอบ พันนี้ไม่ได้ก็คือแยกย้ายนะบอกไว้เลย แยกย้ายจริงๆ มันควรที่จะได้ปะวะผู้ชม จริงนะมันควรที่จะได้ตั้งแต่ scatter มาสี่รอบแล้วมันควรที่จะได้แล้วนะ กูว่าตกดำอีกทรงนี้ โอเคโอ้โหแม่ง มันเกินไปตั้งแต่เก้าร้อยที่เราซื้อไปนะแล้วก็มันได้บวกสี่มาอีกสองตัวนะฮะคือกดทีเดียวก็ได้เล่นน่ะ คือเกิน มึงแดกกูเกิน โอ้โหค้อนมา มาแล้วก็ไม่แตกเลยนะผู้ชมนะ มาเร็วไป ยังไม่ต้องการให้มาตั้งแต่ตอนนี้เลยอะ อือหือ ไม่ผมหัวเสียผู้ชม ไอ้เก้าร้อยอะผมงงมากผมช็อกพักหนึ่งอะก็คือมันแทนที่จะตกให้ผมใช่ป่ะแต่ว่าในส่วนเนี้ยมันไปดงดำอะ ลงดำแบบไม่ควรที่จะเกิดขึ้นน่ะ ไม้นี้เราน่าจะเกลือเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเกลือเยอะมากนะผู้ชมนะ สวย คิวมา สิบมา คูณเจ็ดเองนะเอ้าโอ้โหแล้วก็ไม่แตกเอ้าได้เก้าอยู่ครับ สองร้อยเอง แตกน้อยมากครับเพราะว่าตัวมันถูก มันตัวมันแพงนะ มาจริงแต่ มาเหมือน ยังค้างๆคาๆนะสำหรับค้อนนะ มาไม่เต็มสูบ คูณน้อยมากครับรอบนี้ เปอร์เซ็นต์ที่จะตกต่ำตกต่ำหรือว่าตายเนี่ยมาก แล้วผมก็จะสู้ต่ออีกสามร้อยนะครับผมบอกแล้วว่าผมตั้งงบไปแค่หกพันนะผู้ชมนะ ไม่ได้เอามาลุยเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อุ้ยคิวพันสามอู้ อุ้ย เอาว่ะ เอมาก้ามาอุ้ยเอไหลต่อแน่นอนขอนมาไหม มาดิสองพันสองแล้ว เอาอีมา ไอ้เวรเนี่ยแทนที่ผมจะไม่ตายด้วยซ้ำนะผู้ชมนะกลายเป็นผมจะ แย่เอาเองซะด้วยค้อนไม่มาอะไรก็ไม่มานะฮะมันถึงยากสำหรับผมนะผู้ชมนะ ยากมากนะครับ สองพันสองครับ ตอนนี้ เหลือหกรอบคูณสิบห้าต้องลุ้นเอาค้อนนะผู้ชมนะ เก้าเก้าเก้า มาอีกสองร้อยสี่สิบ เคไหลต่อแน่นอน คิวมา ผมอยากได้ค้อนน่ะ สองพันห้าครับผู้ชมคิวมาเจมา เออ คิวมา เอ้ยมันไม่มานะสองพันเก้าครับผู้ชม ผมไม่ได้ตกใจกับไอ้เก้าร้อยที่ว่ามันมาคูณสี่นะคูณสี่สองตัวเลยแต่ ตกดำครับรอบเดียวผมแค่ขอแค่รอบเดียวครับตกดำครับ ผมนี่อยากจะเชื่อเลยนะมาเอมา เอแถวแรกไม่มาวะ เงินได้เยอะเลยเนี่ย โอ้โห เราก็ยังจะสู้ต่อนะผู้ชมนะไป เราพยายามเอาหมุนให้ตันเพื่อได้กำไรเราต้องเอาทุนคืนนี่ อย่าไปยอมมัน บอกแล้วคือ หกพัน ไม่ได้นี่ก็คือเป็นคลิปเกลือไปเลยนะผู้ชมนะ โอเค เราต้องกดตั้งแต่ไม่ให้ เอ ไอ มันตั้งตัวฮะ แล้วเราก็จะตกดำอย่างนี้ฮะ วัดใจ ไม้สั่งลาครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปพวกนี้มันก็อาจจะมีได้มีเกลือบ้างนะผู้ชมนะมันไม่ได้ได้เสมอไปนะฮะ เออเด้งกลับมาให้ลุ้นหน่อย โอ้ตกดำว่ะ โอ้โห ผมรู้เลย เฮ้ยสั่งลาแม่งเลยมา สั่งลาไหมนี่ไม้เดียว พอฮะ บอกแล้วว่า หกพัน ไม่มีจริงนะฮะหมื่นหนึ่งคูโอ้โหยอมใจเลยไป เด้งไปเออ ไป ได้ยังไงก็ต่อได้แน่นอน โอ้โห สี่พัน พอจบรู้เรื่องสเปกิวครับผู้ชมตกดำชิบหาย <laughs> โอ้หมื่นหนึ่งโอ้สิบเคโอ้โห เวนโอเคครับผู้ชมนะย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไปแนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่เข้ามาชมผมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องลบสองร้อยคิวไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ